สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้านะคะ อันนี้เป็นผลงานของช่างสมยศนะคะ มีทรงลูกซองนะคะ แล้วก็ลงทรง sniper ค่ะ อันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวค่ะ ทรง sniper นะคะ อุปกรณ์แถมมีครบมากเลย ตัวนี้นะคะ เป็นรางอลูมิเนียมค่ะ รางอลูมิเนียมอุดไม้ด้านในนะคะ ระบบไกกล่องค่ะ มี safe นะคะ ใส่ดอก สี่มิลนะคะ ปีกค้างคาวสแตนเลส เป็น roller นะคะ ตัวนี้เป็น roller ลูกปืนนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งปีกค้างคาวและ roller ค่ะ ตัวนี้นะคะใส่ดอก สี่มิลนะคะ ใส่ลูกเข้าไปค่ะ ยิงง่ายมากแล้วก็นิ่มนะคะ ลื่น ตัวนี้เป็นไก safe นกค่ะ ถ้าเราเล็งจากทางท้ายปืนนะคะ จะไม่บังตาค่ะ กด safe นะคะ นี่ safe อยู่นะคะ กด safe ค่ะ สิ่งที่จะแถมไปด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ผลงานของช่างสมยศสุพรรณบุรีนะคะ เอ่อจะมีลูกดอกนะคะ ให้ทั้งหมด ห้า ดอกค่ะ ลูกดอก ห้า ดอกนะคะ ยางหนึ่งคู่ค่ะ ยางหนึ่งคู่นะคะ กระสวยสาย พี อี ค่ะ มีแว่นยิงปลาและเสื้อแถมให้ด้วยนะคะสำหรับใส่ออกหมายนะคะ มีเสื้อด้วย เป็นเสื้อของทางร้านค่ะ ตัวนี้นะคะรวมส่งนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ เก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้เป็นทรง sniper body เป็นงานไม้สักค่ะ รางกระจกนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ เน้นการใช้งานนะคะ อันนี้เป็นทรงลูกซอง สินค้าพร้อมส่งมากๆค่ะ เก็บปลายทางอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่รับมัดจำจ้า สนใจสินค้าสั่งซื้อได้นะคะ แล้วก็ add ไลน์มาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า นะคะ หรือเข้าไปที่เพจนะคะ Facebook นะคะ ร้านลุงผู้ใหญ่เลยค่ะ โลโก้ในเพจนะคะ จะเป็นโลโก้สีเหลืองนะคะ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะคะ ทางร้านมีเก็บเงินปลายทางนะคะเอ่อไม่มีการเรียกมัดจำใดๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ระวังระวังมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็เพจปลอมค่ะ โอเค สนใจก็ทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ